ก่อนยิ้มเย้ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่ด้วยนะครับอันนี้เสี่ยนะครับ อุดหนุนก็หลายครั้งหลายคราแล้วนะฮะ รอบนี้มาจัดเป็น DBX PA2 นะครับ Cross นะครับ Cross EQ Digital นะฮะ ลูกเล่นหลายระบบนะครับคอมพิวเตอร์กันไม่หอน นู่นนี่นั่นเยอะแยะ ใช้ทั้ง iPad ได้อะไรได้ได้หมดเลย แล้วก็พร้อมกับ rack นะครับ 10U 21 นะครับ 1 ตัวนะฮะ วันนี้ 2 รายการนะเสี่ยนะ
รายการ
แล้วเมื่อกี้ให้จับรางวัลแล้ว เสี่ยได้เป็นคนแรกเลยนะ
ครับ
นะฮะ จับรางวัลคือได้จับนะฮะ จริง ๆ เราจะเริ่มจับกันวันที่ 15 แต่นี้เห็นเสี่ยมาไกลนะครับ บางน้ำเปรี้ยวเนาะ
มันเปรี้ยวครับ
ก็เลยให้จัดไปก่อนเลยนะครับหนึ่งคนแรกก็ขอให้ได้แล้วกันปีนี้จะแจกเป็นมิกเล็กนะครับ หนึ่งตัว ขอขอบคุณเสี่ยมากนะครับนะที่มาอุดหนุนร้านขายเสียงลุงโลดอันนี้เสี่ยพัฒนาขึ้นไปจากเดิมแล้วใช่ไหม
ใช่ครับจากเป็นธรรมดาเป็นระบบดิจิตอลครับ
นะครับ ก็ตามที่บอกเลยนะว่าตอนนี้เสี่ยขยับขึ้นไป
ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อย
ขยับไปเรื่อย จากดอกสายนิ่มสายแน่น
PA เป็นคลิปครับ
เป็นกิฟแล้วตอนนี้
1,500ไว้5
โอ้โหเจ็บจบนะฮะตอนนี้เจ็บแต่จบ โอเคนะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ